วันนี้มาเก็บผักเหลียงทำไข่เจียวกันครับเพื่อนๆ ไปครับไปทำกันครับ ไปเก็บผักเหลียง
เดินไปเก็บยอดผักเหลียงใบใหญ่ ได้ใบอ่อนๆมาเยอะเลยวันนี้ แป๊บเดียวไม่กี่นาทีนะครับ ถ้ามีอยู่ข้างบ้านมันก็ง่ายนะ เดี๋ยวเอามาซอยแล้วก็ใส่ไข่เจียวดีกว่า น่าจะอร่อยไม่ได้เจียวไข่เองนานมากแล้วนะ โอเค เดี๋ยวไปทำเมนูไข่เจียวใส่ผักเหลียงยอดอ่อนๆนะ อันนี้เป็นพันธุ์ใบใหญ่นะ เก็บใบเล็กมานิดนึงเหมือนกัน แต่ใบใหญ่เก็บแล้วมันได้เยอะกว่านะ ก็เลยเอาเป็นใบใหญ่ๆนะ โอเคครับเพื่อนๆ enjoy eating นะ สวัสดีครับ ที่บ้านสวนลุงติ่งพัทลุงกับพืชผักอินทรีย์นะ ปลอดสารนะ อร่อยทุกคำ ปลอดภัยทุกคำนะครับ สวัสดีครับ ผักเหลียงกำโตๆพริกขี้หนูสวนนิดนึงนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ตีไข่ไป5ฟองนะ ยังแทบไม่ท่วมใบผักเลยนะ แต่ก็เอาแค่นี้พอละนะ กินผักเยอะๆแล้วกันนะ ไข่5ฟองก็เยอะมากแล้วนะครับ โอเค ไปกันต่อครับ สีสวยเลยนะครับ พลิกมาด้านนึงแล้วนะ โอเค แบ่งเป็น4ชิ้นได้พลิกง่ายๆนะครับ สีสวยน่าทานมากๆเลยนะ แทนที่เอามาผัดเอามาใส่ไข่ก็ดีเหมือนกันนะครับ ลองดูนะเนี่ย ไม่เคยเหมือนกัน ใช้ได้เลยนะครับ พลิกกลับมาอีกด้านนะครับ เอาด้านที่เป็นไข่ไว้ข้างล่างอีกรอบนะ ด้านที่เป็นผักลอยๆเอามาละ สีกำลังสวยแล้วเนาะ เดี๋ยวตักใส่จานเลยดีกว่า โอเคครับ ผัดไข่ใส่ผักเหลียงเยอะๆ ทอดไข่เจียวใส่ผักเหลียงเยอะๆนะ โอเค โอเคครับ ก่อนใส่จานนะ นิดนึง เรียบร้อยนะครับ เยอะมากๆเลย ตัดเป็น4ส่วนแล้วก็ซ้อนๆกันแล้วกันนะ จานไม่พอนะ โอเคครับ Enjoy eating ครับเพื่อน
เป็นผักเหลียงอินทรีย์ที่เราปลูกเองนะครับ เนี่ยเอามาฉีกๆใส่ไข่นะ ตอนนี้กำลังทอดแล้วนะครับ แล้วก็ได้ออกมาเนาะ ง่ายๆ แต่ว่ามีวิตามิน A เยอะนะ ราชินีแห่งผักนะครับ ผักเหลียงสวัสดีครับเพื่อนๆ